สวัสดีครับ ผมพงศ์สุทธิพื้นแสน รองคณบดีฝ่ายวางแผนยุทธศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ ทั้งหลายขอต้อนรับท่านผู้ปกครองนะครับ เข้าสู่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีของเรานะครับ ในส่วนที่ผมต้องรับผิดชอบนะครับ ผมก็จะมาให้ความมั่นใจกับท่านผู้ปกครองทั้งหลายว่าคณะของเรานะครับ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี KKBS จะดูแลลูกหลานของท่านนะครับ อย่างดีนะครับ ในส่วนที่ผมดูแลนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ วางแผนกลยุทธ์วางแผนยุทธศาสตร์ของคณะให้ดำเนินงานไปได้อย่างถูกต้องรวมไปถึงนะครับการประกันคุณภาพนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ในสไลด์ตอนนี้นะครับ ท่านผู้ปกครองลองดูมุมด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับเราใช้การบริหารจัดการในเรื่องขององค์กรการบริหารองค์กรภายใน เราใช้แนวความคิดของ EdPEx นะครับ และส่วนในเรื่องของคุณภาพของการศึกษานะครับ เราใช้แนวคิดตามกระบวนการ AACSB นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ ทั้งผู้ปกครองและนักศึกษานะครับ ต่างที่จะตื่นเต้นกับการ ที่จะต้องเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย ในส่วนของนักศึกษาเองนะครับ ก็จะต้องเตรียมพร้อมที่จะรับกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะครับ อาจจะเป็นครั้งแรกของลูกหลานของท่านของนักศึกษาเองที่จะต้องเข้าสู่นะครับชีวิตนะครับในช่วงที่เริ่มเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต้องดูแลตัวเอง ในส่วนของผู้ปกครองนั้นนะครับ ท่านก็ตื่นเต้นพอๆกันนะครับ ท่านลองดูในสไลด์นะครับ Children do grow up นะครับ นักศึกษาลูกหลานของเราต้องเติบโต นะครับ ต้องเติบโตไปนะครับ Parent นะครับ Parent learn to let them go ครอบครัวหรือผู้ปกครองเองนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยให้เขานะครับ ได้ก้าวเดินต่อไปด้วยตัวเองนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ท่านผู้ปกครองท่านพ่อแม่นะครับ ของนักศึกษานะครับ บางครั้งนะครับ การที่ปล่อยให้ลูกหลานของท่านเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ให้เขาได้ดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่ผู้ปกครองนะครับทำใจได้ยากเหมือนกันนะครับ นะฮะแต่นะครับทางคณะของเราเนี่ยนะครับนอกจากจะดูแลนักศึกษาทางด้านความเป็นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งท่านรองคณบดีนะครับฝ่ายพัฒนานักศึกษาท่านก็จะดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของนักศึกษา ในส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมก็จะดูแลนักศึกษาในเรื่องของการให้ได้รับความรู้นะครับ ให้ได้รับความรู้ให้ได้รับสิ่งดีๆนะครับ จากการเข้ามาเรียนในคณะนี้นะครับ ความรู้วิทยาการต่างๆนะครับ ตามหลักและแนวทางของ EdPEx และ AACSB นะครับ ตัว EdPEx และ AACSB คืออะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับนักศึกษาและผู้ปกครองยังไงนะครับ ตัว EdPEx เองนะครับ เป็นแนวความคิดที่คณะเราใช้เพื่อที่จะนะครับก้าวสู่ความเป็นเลิศทางด้านการบริหารงานภายใน เพื่อให้การบริหารงานของภายในของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำโอภาองค์กรไปสู่เป้าหมายหรือ vision ของเราได้ นะครับ นอกจากการใช้ EdPEx เพื่อดูแลระบบการบริหารแล้วตัว AACSB เองนะครับ ก็จะทำให้ผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยนะครับ มั่นใจได้ว่าระบบการเรียนรู้ของเรานะครับได้มาตรฐานระดับสากลนะครับ มหาวิทยาลัยในโลกสถาบันการศึกษาในโลกนะครับที่ติดอันดับ นะครับ top 200 top 400 นะครับถึง 70% นะครับใช้กระบวนการการประกันคุณภาพการศึกษานะครับของ AACSB เราเองก็เช่นเดียวกันนะครับ KKBS เองก็เช่นเดียวกัน เราก็กำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการที่จะพัฒนากระบวนการการศึกษาของเราให้ได้รับการรับรองจาก AACSB เช่นกัน ตัว AACSB และ EdPEx นะครับจะนำพาคณะของเราเข้าสู่ Challenge ใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆนะครับกระบวนการของทั้งสองแนวทางนี้นะครับจะทำให้คณะของเรานำไปสู่ vision หรือ mission ที่เราตั้งไว้ได้นะครับนอกจากนั้น จะ lead คณะนะครับหรือนำพาคณะไปสู่การเป็นผู้นำทางด้านการศึกษานะครับเราพยายามที่จะไปถึงระดับ นอกจากระดับภูมิภาคแล้ว เราพยายามจะเป็นผู้นำทางด้านการศึกษาในระดับประเทศ และต่อไปในระดับอาเซียน และในโลกต่อไปนะครับ ตัว Innovate นะครับในที่นี้ทั้ง EdPEx และ AACSB นะครับจะนำพาเราไปสู่การคิดค้นนวัตกรรมการศึกษาใหม่ๆ การถ่ายทอดวิชาการความรู้หรือวิจัยต่างๆนะครับโดยที่มีเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมไปถึงตัว Connect นะครับการพัฒนาของเรา เราก็จะไม่พัฒนาอย่างเดียวดายหรือโดดเดี่ยวนะครับ เราจะพัฒนาไปพร้อมกับมวลชนนะครับ หรือชุมชนรอบๆของเรา เราจะไม่ลืมพื้นถิ่น ไม่ลืมพื้นที่ของเรานะครับ นั่นคือตัว Connect ที่เรายัง Connect นะครับ มี Connection มี Connectivity นะครับ ร่วมกับชาวบ้านนะครับ ชุมชนและพื้นที่ของเรานะครับ เข้ามาดูตัว Challenge นะครับ ตัว AACSB และ EdPEx นะครับกำหนดให้นะครับตัว KKBS หรือคณะของเราเนี่ยกำหนด Challenge ของเราก็คือตัววิสัยทัศน์นะครับ เมื่อดูถึงตัววิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์ของ KKBS นะครับ ก็คือเราต้องการที่จะเป็น ตัว Business School หรือนะครับคณะที่ทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ยนะครับที่ได้รับการยอมรับในระดับ International คือระดับนานาชาตินะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เราก็หวังว่านะครับ vision ของเรานะครับ เราต้องการที่จะสร้างนะครับนักศึกษาอาจารย์นะครับ แล้วก็staff ต่างๆ รวมไปถึง community ของเราเนี่ย ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ และให้ประสบความสำเร็จนะครับต่อไปในอนาคต นี่คือตัว Challenge ของเรานะครับ สำหรับ Lead นะครับ เราก็มีพันธกิจหรือมีmission ของเราที่บอกว่า เราต้องการสร้างและพัฒนานักบริหารธุรกิจ นักบัญชีและผู้ประกอบการให้มีความรู้ความสามารถในการแข่งขันในยุคปัจจุบันและอนาคต นี่คือ lead ของเรานะครับ เราต้องการที่จะเป็นผู้นำนะครับในการสร้างและพัฒนานักบริหารธุรกิจนะครับ เราเชื่อมั่นว่าด้วยระบบ AACSB และ EdPEx ของเรานะครับ จะทำให้นักศึกษาของเราได้รับการยอมรับจากผู้ใช้บัณฑิต หรือตัวบริษัทต่างๆนะครับ โดยที่ AACSB เนี่ยได้เคยสำรวจมาแล้วว่า 73%นะครับของนักศึกษานะครับที่จบจากสถาบันที่ได้รับการรับรองจาก AACSB เนี่ยกล่าวว่านะครับการจบจากมหาวิทยาลัยเหล่านั้น หรือ Business School เหล่านั้นนะครับทำให้เขาได้รับโอกาสนะครับในการทำงานที่สูงกว่าที่อื่นนะครับ ตัว Innovate นะครับหนึ่งในพันธกิจของเราก็คือว่าเราจะต้องผลิตงานวิจัยที่มีคุณภาพแก่สังคมนะครับงานวิจัยที่มีคุณภาพนะครับมันก็ต้องมาพร้อมกับงานวิจัยที่โดดเด่นและมีนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนั่นคือนะครับมันสามารถที่จะส่งเสริมให้งานวิจัยของเรานะครับที่พัฒนาร่วมกันระหว่างทั้งอาจารย์และนักศึกษาเนี่ยเราสามารถนำงานวิจัยเหล่านั้นไปช่วยเหลือสังคมได้นะครับด้วยตัว AACSB เองนะครับได้รับการยอมรับนะครับจาก ผู้ใช้บัณฑิตหรือจากบริษัทห้างร้านใหญ่ๆมากมายในโลกนะครับว่าบัณฑิตที่จบมาจากมหาวิทยาลัยที่ได้รับการรับรองจาก AACSB นะครับสามารถที่จะนะครับทำงานนะครับได้อย่างมีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นจากบริษัทเลโก้นะครับ Deloitte PwC นะครับ PricewaterhouseCoopers นะครับหรือตัว Costco อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของบริษัทที่บอกว่านักศึกษาที่จบจากสถาบันที่ได้รับการรับรอง AACSB เนี่ยนะครับ มีคุณภาพมากกว่าที่อื่นนะครับ ตัว Connect นะครับ AACSB EdPEx ยังต้องกล่าวไว้ว่านอกจากจะพัฒนาตัวเองให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเราต้องไม่ลืมที่จะเชื่อมโยงนะครับความสำเร็จของเรานะครับเข้ากับชุมชน ดังนั้นมันก็เลยเป็นหนึ่งในพันธกิจของเราที่บอกว่าจะต้องมีการให้บริการวิชาการแก่สังคมอย่างมีส่วนร่วมและมีคุณภาพนะครับนี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงว่าทำไมการส่งลูกหลานของท่านมาเรียนที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพการศึกษาเราได้ใช้แนวคิดทั้ง EdPEx และ AACSB เพื่อมาวางเป็นแนวทางที่จะพัฒนาคณะของเรานะครับให้บริการการศึกษาหรือการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆให้แก่ลูกหลานของท่านอย่างมีคุณภาพนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ความมั่นใจแก่ท่านผู้ปกครองทุกท่านว่าการที่ลูกหลานของท่านเข้ามาเรียนอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือ KKBS ท่านจะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยชั้นนำที่อยู่ในประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ